แต่ก่อนก็ไม่รู้คำว่าจิตอาสา แต่พอได้มาสัมผัสกับอาจารย์สมชายนะคะ ก็ได้เริ่ม ร่วมกิจกรรมด้วยกัน โดยการนำกันไปพัฒนาวัด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะพบกับน้องอันอัญชุลีค่ะและพี่ไพฑูรย์
และ สีหงครับวันนี้เรามาอยู่ที่วัดพระนก
ค่ะ ใช่ค่ะตำบลโพสาวหารอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นเองนะคะเรามาครั้งนี้ก็คือครั้งที่สองแล้ว
ศรีอยุธยานะครับ ครับพี่มาครั้งที่สามแล้วนะ
ค่ะ มาทำไมครั้งที่สามตอนไหนอ่ะ
ครั้งที่สามเพราะว่าพี่มาไหว้ของ สมเด็จหลวงพ่อพระเจ้าตากสินมหาราชอีกครั้งที่แล้วอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อ ได้ทราบข่าวมาว่าพี่ไพฑูรย์เนี่ยเป็นคนที่ศรัทธาพระเจ้าตากมากๆเลย
ครับ โอ้โหศรัทธามากครับ
วันนี้ก็เลยพาน้องอันมาอีก
ฮะ
นะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราไม่ได้มาเปล่าๆเราไม่ได้มาไหว้พระเจ้าตากเพียงอย่างเดียวแต่เรามาทำกิจกรรมนะคะเพื่อสืบทอดเจตนารมณ์แห่งความกล้าหาญของพระเจ้าตากสินด้วยวันนี้
ครับ ครับเรา
กับโครงการกับจิตอาสานั่นเองนะคะชื่อโครงการว่าอะไรนะคะ
จิตอาสานะครับ โอ้โหโครงการยาวไปนิดหนึ่งครับคุณผู้ชมครับโครงการคือโครงการหล่อหลอมความคิดจิตอาสา
ต้องอ่านค่ะอ่ะ อือหือค่ะ
ตามรอยพระเจ้าตากสินมหาราชกู้ชาติพัฒนาวัดพานนก
นี่แหละค่ะนี่คือวัดพันนกชื่อยาวมากเลยนะคะ
โอ้โห ชื่อยาวเลยครับ เพราะว่าคือโครงการนี้ก็ยังมี คนต่างๆมาร่วมกันเพื่อพัฒนาครับมีทั้งอบต
อือหือค่ะ
โพสาวหารมีทั้งชมรมจิตอาสาของกลุ่มเก่า
ค่ะ ค่ะ
มีทั้งชมรมกับ อาสาใช่ไหมครับจิตอาสา
ใช่แล้วก็จะมีนักเรียนโรงเรียนต่างๆนะคะที่มีจิตใจอาสา
ครับ ครับ
กับจิตอาสานี่แหละค่ะมาในงานนี้ด้วยเยอะมากๆเลยเมื่อสักครู่นะคะตอนลงทะเบียนแอบไปเจอมาเป็นร้อยๆคนแล้วแล้วก็ยังจะมีมาสมทบอีกนะ
ฮะ ครับ อืม ครับ โอ้โห ครับ
และนอกจากนี้นะคะโครงการและงานของเราวันนี้ก็จะมีจัดบูธข้างในด้วยเป็นการออกร้าน
อืม ครับ
ไม่ว่าจะเป็นหมวกนี่แอบไปเห็นมาด้วย
คือ คือบูธครั้งนี้นะครับก็คือเป็นผู้ที่มีจิตอาสามาร่วมกันจัดบูธ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทำอาหารให้กับคนที่มาร่วมงานร่วมกิจกรรม
ฟรีไหมคะ
ฟรีครับขายบูธฟรีแล้วก็ยังมี
อุ้ ย
การจำหน่ายบัวหมวกครับเพื่อที่จะร่วมทอดผ้าป่าให้กับทางวัดเพื่อพัฒนาวัด
หมวกด้วย และวันนี้ที่เราพูดถึงในเรื่องของการทอดผ้าป่านะคะวันนี้ก็จะมีโครงการทอดผ้าป่ากับจิตอาสาด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
แห่งนี้ ครับ อืม ครับ ครับก็เป็นการพัฒนาวัด
รายละเอียดวันนี้มันเยอะมากๆเลยนะคะหลายเรื่องราวแต่เราจะพาคุณผู้ชมนะคะไปติดตามรายละเอียดข้างในกันดีกว่า
ครับ ครับ
นะตอนนี้น้องอันจะพาพี่ทูลหรือพี่ทูลจะพานั่นไปดีนะ
ให้น้องอันพาไปดีกว่า
ไป กันไปกันนะเดี๋ยวไปดูกันกิจกรรมข้างในกันเลยค่ะ
<laughs> ครับ
อย่างที่บอกไปว่าวันนี้นะคะ โครงการกับจิตอาสาของเราเนี่ยไม่ได้มาเพียงแค่บำรุงวัดอย่างเดียว
อืม
ไม่ได้มาเพียงแค่ทาสีอย่างเดียว
อ่า
แต่ว่าจิตอาสาของเราก็มีบุญ
อ่า ครับคือ
หอบบุญมาเต็มๆเลยวันนี้นะคะ
ก็มีการทอดพระป่านะครับคือด้านหลังของผมและน้องอันที่อยู่นี่ก็
ค่ะ
มีผู้มีจิตศรัทธา
ค่ะ
มาร่วมทอดพระป่าทำบุญเพื่อที่จะสมทบทุนสร้างวัดและก็พัฒนาโรงเรียน
ใช่แล้ว
วัดพานนกแห่งนี้นะครับ
ตอนนี้พี่วิทูลรู้ไหมว่ายอดอย่างไม่เป็นทางการผู้ที่มาร่วมบริจาคสมทบทุนในครั้งนี้เกี่ยวกับการทอดพระป่าเท่าไหร่ล่ะคะ
ครับ ไม่ทราบนะครับน้องอันทราบป่ะฮะ
70,000 กว่าแล้ว
โอ้ตั้ง70,000 กว่าแล้วเหรอ
อันนี้ยอดยังไม่เป็นทางการนะคะ แต่ว่าทางการเนี่ยเดี๋ยวจะบอกอีกทีนึงน่าจะโหพุ่งระดับสูงอยู่พอสมควรเลย
อืม โอ้โหครับและเรียกว่างานนี้มีทั้งจิตอาสาและมีผู้ที่มีใจบุญมาร่วมกันทำบุญด้วยครับได้ทั้งสองอ่ย่างได้พัฒนาวัดได้พัฒนาโรงเรียนและยังมีเงินสมทบทุนเพื่อจะสร้างโรงเรียนด้วยครับ
ค่ะ ใช ค่ะก็ได้เรียกได้ว่าได้บุญไปตามๆกันเลยทีเดียวนะคะเอาบุญมาฝากกัน
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะพี่นิวัฒน์นะคะ
สวัสดีครับ
มายังไงครับมาจำหน่ายหมวกนะฮะ
ครับผมพาครอบครัวมาจากกรุงเทพครับ
โอ้โห
โอ้โหนี่เดินทางมาจากกรุงเทพครับคุณผู้ชมครับ
ครับผม
มากี่คนคะครอบครัว
มากัน5 คนครับ
5 คนนะคะ
ครับ ก็มาร่วมกันช่วยกันขายหมวกครับ
อ๋อ
ค่ะ
ก็
จำหน่ายหมวกเป็นหมวกแบบจิตอาสาใช่ไหม
ครับผมจิตอาสาก็เป็นฝีมือของผลงานของจิตอาสานะครับ
ใช่อย่างนี้เลยนะคะ
ครับอ๋อ
ของ
แล้วรายได้จากการจำหน่ายหมวกนี่จะไปที่ไหน
รายได้ก็สมทบทุนให้กับ กิจกรรม
อืม
สร้างสรรค์ชุมชนแล้วก็ส่วนหนึ่งก็ทำบุญนะครับให้กับถวายพระอาจารย์ทางทำบุญไปด้วย
ค่ะ ตอนนี้น้องอันกับพี่ทูนะคะ
ครับ
มาอยู่ในบูธของอาจารย์ถนอมศรี
พูดคล่องค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ในบูธหมูหมี่กรอบ
มีกรอบนะคะรสเด็ดนะคะ
กรอบ มาจากที่ไหนครับ
ค่ะ
มาจากตำบลบ้านช้างนะคะอำเภออุทัยจ้ะ
ทางอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ค่ะ จ้าใกล้ๆกับตำบลโพธาหารเนี่ยค่ะ
อ๋อมาร่วมจิตอาสาใช่ไหมอาจารย์ครับ
จ้ะ จ้าจิตอาสาในนามของหมู่ 3โดยการนำของผู้ใหญ่ขวัญเรือนมุจิกานะ
หมู่สาม
ค่ะ
คะ
เป็นการนำหมี่กรอบมาร่วมใช่ไหมครับ
วันนี้
มาร่วมกิจกรรมให้ทาน
ทอดกันสดๆใช่ไหมฮะ
ทอดสดๆเลยค่ะ
อ๋อ
แล้วก็แจกเลย
ค่ะ แจกให้ทานฟรีตลอดงานนะคะจ้าค่ะ
งานนี้ฟรีตลอดงานนะคะ พอดีว่าได้กลิ่นหอมไปตั้งแต่หน้าปากทางอะค่ะเดี๋ยวขอ
ลองชิมสิคะ
น้องอันก็บอกว่า
อนุญาตชิมตรงนี้ได้เลยใช่ไหมคะชิมในกระทะเลยค่ะโอ้ยจะร้อนนะคะเนี่ย
ค่ะ เห็นไหมคะ ไม่ร้อนค่ะไม่ร้อนค่ะ
เราต้อง
โอ้โ
อันนี้แค่นี้
นิดเดียวจะ
ห
เลยนะ
อร่อย
แค่นิดเดียวก็หวานแล้วอ่ะ
โอ้โหหวานมากครับคุณผู้ชมครับ
เห็นไหมคะ หวานมากเลยค่ะแล้วก็แบบกรอบมากๆเลยแบบ
แค่ส่งที่ลิ้นยังหวานเลยนะ
อุ่นๆนะคะคุณผู้ชม
อร่อยอร่อยมากครับอร่อยครับเป็นหมี่กรอบที่อร่อยมากครับ
อร่อยมากๆเลย
Debaixo lá das palhas do coqueiro é onde eu estou a lhe esperar. E eu fico te esperando ali sozinho, sem ter carinho e sem ninguém pra me amar. Eu acho que eu já sei por que você não vem. Deve de ter encontrado um outro alguém.
ค่ะคุณผู้ชมค่ะน้องอันกับพี่ทูนะคะ
ครับ ครับ
มายืนอยู่ที่ลานละ
กำลัง
โอ้ยเปียกค่ะโอ้ยเปียกค่ะโอ้ยเปียกค่ะ คุณผู้ชมคะเห็นด้านหลังเมื่อกี้ตกใจเขาฉีดน้ำอันนี้เป็นการล้างพื้นนะคะแล้วก็จะมี
ครับ
จิตอาสาของเราค่ะกำลังเริ่มทำความสะอาดแล้วโอ้ย
กวาดครับ ใช่ คืนนี้เป็นการเริ่มกิจกรรมครับคุณผู้ชมครับ
เปียกหมดเลย น้ำมาแล้ว
เป็นการ เริ่มกิจกรรมที่สนุกสนานมากครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็กำลังเริ่มที่จะกวาดนะครับแล้วก็ฉีดน้ำแล้วก็กวาดด้านหลังเราก็มีเสียงกลองยาวนะครับคุณผู้ชมครับมีรถจากองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านช้างนะครับ
ใช่แล้วค่ะ บ้านช้างนะคะมาเพื่อ หอบน้ำมาเพื่องานนี้เลยเฉพาะเลย
ใช่ฮะก็เรียกว่านี่นะครับเป็นเริ่มกิจกรรมของครั้งแรกนะครับชมรมจิตอาสาชมรมกับจิตอาสาครับเพื่อการพัฒนาวัดเพื่อการพัฒนาโรงเรียนนะครับคุณผู้ชมครับเป็นจิตอาสาที่ทุกคนมาเพื่อจิตอาสาจริงๆนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
똑바로 해. 넌 정말 bad boy. 사랑보단 호기심뿐. 그동안 난 너 때문에 깜빡 속아서 넘어간 거야. 넌 재미없어, 매너 없어. 넌 devil devil 넌 네 핸드폰 수많은 남자 한 글자만 바꾼 여자 내 코까지 역겨운 perfume.
เราก็ได้การสนับสนุนจากชมรมจิตอาสาของบริษัทกัฟครับคือทาง
ค่ะ
องค์การบริหารส่วนตำบลครับ ที่ช่วยกันร่วมพัฒนามาช่วยกันบูรณะฟื้นฟูหลังน้ำท่วมเนี่ยซึ่งกิจกรรมดีๆอย่างนี้ก็อยากให้มีคงต่อไป
ค่ะ
ตลอดไปครับ
ตอนนี้น้องอันกับพี่ทรายนะคะก็จะมาร่วมพูดคุยชมรมอื่นๆที่มีจิตใจอาสา
บ้างคะความรู้สึกที่ได้มาร่วมงานเกี่ยวกับจิตอาสา
ครับยินดีครับยินดีครับแล้วก็สนุกดีครับสนุกดี
สนุกใช่ไหม
ค่ะ
ครับมีความสุขนะครับ
มีความสุขที่ได้มา
ครับ
อิ่มบุญเนาะ
ทาสี
ครับ
พี่สายเมื่อกี้น้องอันแอบสงสัยพอดีชำเลืองมาเห็น
ค่ะ ว่า อือหือ
น้องๆเขาทาสีเมรุเป็นสีชมพู
นั่นไง
นะ
นั่นไงจริงด้วยค่ะ
สังเกตดีๆเอ้ยแล้วพวกสังเกตว่าเขาให้ทาสีชมพูเหรออะไรอย่างงี้นี่ทำไมถึงเลือกทาสีชมพูคะ
ใช
เพราะว่าสีมันสดใสและสวยดีค่ะ
่
อ่ะพี่ให้ไปทำกิจกรรมต่อได้เลยเอาให้เสร็จเลยนะทั้งหมดเลย มุมซ้ายมุมขวาหน้าหลัง ค่ะคุณผู้ชมคะเป็นไงคะพี่ทูนวันนี้
ครับ ก็สนุกสนานทั้งวันนะครับกิจกรรม
ไปทาสีมาปะเนี่ยดูสะอาดสะเอี่ยมมากเลยนะคะ
ไปช่วยเขาทาทีหนึ่งมา
อ๋อ ทีนึงค่ะตามภาษาของคนอายุเยอะตามภาษาของคนอายุเยอะ
น้องเขาขยันขันแข็งแล้วพี่แบบไม่อยาก จะไปแบบรบกวนน้องๆเขาก็เลยปล่อยให้น้องๆเขาทำ
อ๋อ ให้เข้าไปนะคะ
ครับ
ก็ถือว่าวันนี้โครงการของเรานะคะได้เห็นกิจกรรมที่น้องๆได้ทำร่วมกันกับพี่ๆจิตอาสา
ครับ อืม
ทุกท่านเนี่ยเรารู้สึกมีความประทับใจมากๆเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมทาสีไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมที่กวาดลานวัดทำความสะอาดลานวัดนะคะล้วนแล้วเป็นกิจกรรมดีๆที่ปลูกฝังให้กับเด็กแล้วก็เยาวชนนั้นมีความสามารถมีความล้ำลึกถึงแผ่นดินเกิด
อืม ใช่ ครับ ครับอีกสิ่งหนึ่งที่เราต้องลืมไม่ได้ก็คือเรื่องของการร่วมทำบุญนะครับก็มี
ค่ะ ใช่
พิธีทอดผ้าป่าให้กับทางวัดและโรงเรียนนะครับเพื่อจะไปช่วยในการพัฒนาวัดในการต่อไปนะครับ
ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณสิ่งที่เราขาดกันไม่ได้เลยทีเดียวสำหรับโครงการดีๆ
ใช่คือผู้สนับสนุน
ที่เกิดขึ้นในวันนี้นะคะบริษัทกัฟนั่นเองค่ะ
ครับ ครับบริษัทครับโดยโรงไฟฟ้าอุทัยนะฮะ
ใช่แล้วค่ะเป็นการสนับสนุนด้วย
ซึ่งเป็นผู้มีส่วนสำคัญในการสนับสนุนชมรมจิตอาสาต่างๆมากมายที่เข้ามาร่วมกิจกรรมดีๆในครั้งนี้นะครับ
ค่ะ
ส่วนนี้เราต้องขอบพระคุณนะครับแล้วก็
ใช่แล้วค่ะ
มีส่วนสำคัญในการทำให้โครงการดีๆเหล่านี้เกิดขึ้น
ค่ะ
ในโรงเรียนและหมู่และวัดแห่งนี้นะครับ
ใช่แล้วค่ะเอาล่ะคุณผู้ชมคะวันนี้หมดเวลาของเราสองคนแล้วนะคะเราสองคนพร้อม กับจิตอาสาทุกท่านรวมไปถึง
อาสาครับ ที่อยู่ด้านหลังนี่นะ
นักเรียนทุกๆคนนะคะจากโรงเรียนวัดพานกแล้วก็พี่ๆ จิตอาสาต้องลาคุณผู้ชมไปแล้วนะคะพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดี